พระพุทธเจ้า ประทับอยู่ที่วัดเวฬุวันกลันดปุตตะที่กรุงราชคฤห์ และก็ตอนบ่ายพระสงฆ์ 1,250 รูป มารวมกันพระพุทธองค์ได้บัญญัติวินัยและก็สวดท้ายให้โอวาทปาติโมกข์ในโอวาทปาติโมกข์นั้นคืออะไรสัพปปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวงกุศลสูปสัมปดา การยังกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยรปานัง การทำจิตให้ผ่องใสผ่องแผ้ว เอตังพุทธานะสาสนังนี่คือทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วปลุกหลวงพ่อเปรียบเทียบปัจฉิมโอวาทว่า ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนทยวยธรรมาสังขาราอัปมาเดนะสัมปาเดธาติ สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงขอให้ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน อันนี้ทั้งสองศัพท์นี้เป็นถ้าจะเปรียบเทียบแล้ว เป็นอมตะวาจา เป็นวาจาอันไม่ตายพวกเราคิดให้ดูกันแล้วกัน อันนี้ก็คือที่พระพุทธเจ้าได้ตรัส สั่งสอน ส่งเสียสั่งเสียพวกเราท่านทั้งหลาย
ลำดับที่ 1 ข้อคิดก่อนฟังธรรม แผ่นที่ 9 โดยหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อยจังหวัดอุดรธานี
ซีดี แผ่นที่9ของหลวงพ่อกำลังจะออกสู่ สังคมชุมชน แต่ตามไม่จริงถ้าหากว่า ผู้ที่ตั้งใจฟัง หลายๆแผ่นที่ผ่านมา หลวงพ่อว่าคงจะเกิดประโยชน์ ต่อผู้ฟัง ไม่มากก็น้อยไม่อยากจะพูดคำนี้ อยากจะพูดว่าต้องเป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างมากทีเดียว คงจะมีข้อคิด หลายๆเรื่อง ในซีดีแต่ละแผ่น แต่แผ่นนี้ หลวงพ่อตั้งชื่อว่า บัณฑิต ฝึกตน วิญญูชน ฝึกใจ ซีดีแผ่นที่9ทำไมจึงว่าบัณฑิตฝึกตนวิญญูชนฝึกใจ ถ้าหากว่าพวกเรา ไม่ฝึกตนไม่ฝึกฝนตน จะเป็นคนดีได้อย่างไร ตั้งแต่พวกเราเกิดมา จากพ่อจากแม่พ่อแม่ก็ต้องสอน ถ้าเมื่อสอนแล้ว เด็กที่ได้ยินได้ฟังก็ต้องฝึกฝนตามที่พ่อแม่ บอกกล่าว จึงจะเป็นเด็กที่ดีได้ ถ้าหาว่าเด็กไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ ก็เป็นเด็ก หัวดื้อหัวรั้นเป็นเด็กที่ พวกเราเห็นก็แล้วกัน ที่เด็กเป็น โรคออทิสติกอย่างเนี้ยไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่พวกเราว่าเป็นยังไง ถ้าหากว่าเด็กที่เชื่อฟังผู้ใหญ่เป็นผู้มีสติเป็นผู้ มีสติสัมปชัญญะเป็นผู้มีปัญญา เชื่อฟัง แล้วก็ศึกษา ตามที่ได้ยินได้ฟังมา คนคนนั้นตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เฒ่าแก่ชรา ก็จะเป็นผู้มีปัญญาเพราะนั้น ผู้ที่จะเป็นบัณฑิตเนี่ยต้องฝึกตน อย่างในครั้งพระพุทธเจ้าบัณฑิตสมณเณรที่เป็นลูกศิษย์ของ พระสารีบุตร ท่านบวชแต่อายุ7 ขวบ เป็นลูกเศรษฐี พอบวชเข้ามาแล้ว พระสารีบุตรพาไปบิณฑบาตพาเดินไปบิณฑบาต วันแรก เด็กไม่เคยเข้าไปสู่หมู่บ้านคือไม่เคยไปในที่ ชุมชนในที่กันดารท่านอยู่แต่ในบ้าน พออายุ7 ขวบเอง เป็นสามเณรน้อยเดินตามหลังพระสารีบุตร พอเดินไป เณรน้อยก็ถามว่า ท่านอาจารย์ครับ อันนั้นเขาทำอะไร พระสารีบุตรก็ว่าอันนั้นเขาไขน้ำเข้านา คือปล่อยน้ำเข้านาเขานาข้าวเขา ท่านอาจารย์ครับน้ำเนี่ยมันมีวิญญาณไหม มันมีใจไหม ไม่มีน้ำไม่มีใจไม่มีวิญญาณ บัณฑิตสมณเณรก็คิดในใจว่าขนาดน้ำ ไม่มีวิญญาณไม่มีใจ เขายัง ดัดหรือว่าเขายังคัดเข้าไปสู่ท้องนาเขาได้ แต่เรามีใจเรามีวิญญาณ เราน่าจะฝึกฝนตนได้ ท่านก็คิดในใจแล้วก็เดินไปอีก ไปเห็น ในช่าง เขาถากไม้ สามเณรก็ไม่เคยเห็นก็ถามพระสารีบุตรอีกว่า อันนั้นเขาทำอะไรครับท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ก็ตอบว่า อันนั้นเขาดัดไม้ เขาถากไม้เพื่อจะให้มันตรง ไปตามแนวแถวที่เขาต้องการ เขาอยากให้มันตรงเขาก็ดัด ถากดัดเข้าไป ไม้มันมีวิญญาณไหมท่านอาจารย์ ไม่มีไม่มีวิญญาณสามเณรก็คิดขนาดไม้ไม่มีวิญญาณเขายังดัดให้ตรงได้ แต่เราทำไมเรามีวิญญาณเรามีใจเราจะดัดให้ตรงไม่ได้เหรอ อันนี้ก็อยู่ในใจของสามเณร คือท่านสอนท่านไปเรื่อยเหมือนกัน แต่นี้ท่านไปเห็นช่างพวกเขาดัดลูกศร ลูกศรก็คือลูกศรที่ยิงธนูนั่นแหละ คือถ้าว่าลูกศรมันโค้งมันยิงธนูมันก็ไม่ตรง อันนี้ก่อนเขาที่ จะทำให้เป็นลูกศรให้ตรงได้เขาต้อง มาดัดด้วยไฟเพื่อให้มันอ่อน ลนด้วยไฟแล้วว่า เอาไป ผิงไฟซะก่อนให้มันอ่อนจากนั้นมาเขาก็ ดัดลูกศรให้ตรง แล้วเขาก็เล็งแล้วเล็งอีกเพื่อจะให้มันตรง สมณเณรเขาไปเห็น ถามอาจารย์อาจารย์ครับ อันนั้นเขาทำอะไรทำไมเขาเล็งแล้วเล็งอีก อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ย เขาดัดลูกศรเพื่อจะให้มันตรง สามเณรก็ถามว่าลูกศรมีวิญญาณไหมท่านอาจารย์ ไม่มีสามเณร ลูกศรไม่มีวิญญาณ สามเณรเขาก็คิดว่า ขนาดลูกศรไม่มีวิญญาณไม่มีใจ เขายังดัดให้ตรงได้ เรามีใจ มีความรู้สึกมีวิญญาณ เราจะดัดให้ตรงไม่ได้เหรอ จากนั้นท้าวสามเณรได้กติทำ สองสามอย่าง ก็บอกท่านอาจารย์ครับผมจะขอกลับไปที่วัดครับ ไปพักครับ ก็เลยมอบบาตรให้อาจารย์จากนั้นสามเณรก็เดินกลับมาหาที่พักตัวเอง อย่างนี้หลวงพ่อพูดอย่างรวบรัดนะ คือเอาแต่เนื้อความ จากนั้นสามเณรก็เข้ามานั่งที่กุฏิของท่าน ที่พักของท่าน ท่านก็นั่งภาวนาท่านก็ดูใจของท่าน ท่านก็บอกว่าน้ำไม่มีวิญญาณเขายังฝึกดัดลงไปใส่นา ปล่อยลงไปใส่ท้องนาของเขาได้ ช่างถาก ต้นไม้ไม่มีวิญญาณเขายังถากให้ตรงได้ ลูกศรไม่มีวิญญาณเขายังดัดให้ตรงได้ เราควรจะฝึกฝนตนให้มันตรงให้มัน เข้าสู่ทิศทาง จากนั้นท่านก็นั่งภาวนาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาคือความ ไม่เที่ยงแท้แน่นอนของจิตใจของท่าน จากนั้นท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ในเช้านั้นนี่เนาะบัณฑิตสมณเณร นี่ว่าบัณฑิตควรฝึกตนวิญญูชนควรฝึกใจ การฝึกฝนตนเนี่ย สิ่งไหนที่มันไม่ดีเราก็ควรจะฝึก ให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ว่าปล่อยตามอัธยาใจทำตามอำเภอใจ ถ้าหากว่าปล่อยตามอำเภอใจ คิดตามอำเภอใจพูดตามอำเภอใจทำตามอำเภอใจ จะเป็นคนดีได้อย่างไรจะเป็นพระที่ดีได้อย่างไร เพราะฉะนั้นพวกเราทุกๆท่าน เมื่อได้ยินซีดีแผ่นที่9ของหลวงพ่อนะก็ขอให้ ฝึกฝนตนตามแนวแถว ที่ได้ยินได้ฟังตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านแนะนำสั่งสอนหลวงพ่อเองก็ได้นำธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านำธรรมคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ มาเผยแพร่ ขยายผล แล้วก็ให้พวกเราได้ยินได้ฟัง ถ้าหากว่าพวกเราเกิดมาแล้วไม่ได้ยินได้ฟัง จะเป็นคนฉลาดได้อย่างไร เพราะนั้นเรื่องการได้ยินได้ฟังเนี่ย เป็นบ่อกเกิดแห่งปัญญา เป็นบ่อกเกิดสติปัญญาของพวกเราถ้าหากว่าพวกเราไม่ได้ยินได้ฟังแล้วจะเกิดสติปัญญาขึ้นมานั้น มองไม่เห็นทางว่างั้นเถอะมองไม่เห็นทางเพราะนั้นเรื่องการได้ยินได้ฟัง เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วนำมาคิดนำมาไตร่ตรองเหตุและผล เราจะขยายผลไปเรื่อยๆสติปัญญาของเราก็จะกว้างขวางไปเรื่อยๆยิ่งได้ยินพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นบรมครูเป็นต้นศาสดาเป็นต้นศาสนา เป็นต้นความคิดของพระธรรมคำสั่งสอน พวกเรานำพระธรรมคำสั่งสอน ท่านผู้บริสุทธิ์แล้วท่านหมดจดจากกิเลสแล้วไม่มีราคะโทสะโมหะแล้ว นำมาสั่งสอนพวกเรา ถึงจะเป็นตัวมดตัวหนูตัวเลน ก็นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่ท่านเมตตาให้พวกเราพวกเราก็จะนำมาคิดมาไตร่ตรองมาพิจารณาปรับปรุงกายวาจาใจของเรา อีกสักวันหนึ่ง พวกเราก็ จะประสบความสุขความเย็นใจเพราะนั้น เมื่อพวกเราได้ยินซีดีแผ่นที่9แล้วก็ขอให้พวกเรา ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ความสำเร็จ ความสุขความเย็นใจ ก็จะเข้ามาสู่จิตใจของพวกเราเพราะนั้น ขอให้พวกเราจงประสบแต่ความสุข ความ เย็นใจปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ